กราบสวัสดีพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันพระเครื่องยามเย็นนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แบ่งปัน เครื่องรางชนิดมีดนะครับพี่นะครับ ก็ได้มาหลากหลายรายการเลยพี่มีดนะครับ รวบรวมมานานแล้วนะพี่นะไม่ได้เอาออกมาแบ่งปันบูชานะครับ มีมาให้เคยชมได้สองเล่มนะพี่นะ นี่ครับเป็นมีดเพชรพญาธรนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เคยเอามา แบ่งปันพี่ๆแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่นะครับ แล้วก็ต่อราคากันยังไม่ ไม่พอใจในเรื่องราคานะครับพี่นะครับ ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ พี่นะครับนี่ครับด้ามไม้แกะเป็นรูปหลวงพ่อพ่อแก่นะครับพี่นะครับนี่ครับ ครับนอกนั้นก็เป็นมีดอันใหม่หมดเลยนะพี่นะเป็นมีดที่ได้มาใหม่นะครับ
ไปเป่าให้มันแห้ง
มีหลวงพ่อพัดด้วยนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมีดองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกเนี่ยมาพร้อมกับจีวรหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับพี่นะครับนี่ครับ ปีหกสามนะครับ ไม้แต้ปีหกสามนะครับพี่ นี่ครับเป็นมีดหลวงพ่อพัดนะครับ พี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับมีดหลวงพ่อพัดนะครับ พี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับมีหมายเลขด้วยนะครับ พี่นะมีดหลวงพ่อพัดเนี่ยต่อโค้ดต่อหมายเลขนะครับ เนี่ยเดิมๆจากวัดเลยนะพี่นี่ครับเดิมๆจากวัดเลยนะครับ พี่ นี่ครับ นี่ครับมีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ พี่นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ตอบเป็นโค้ดคำว่า อ่าน่าจะเขียนคำว่า อะไรสักอย่างนะพี่นะไม่แน่ใจเนี่ยพี่ นี่ครับ นี่ครับมีโค้ดด้วยนะครับ พี่ นี่ครับสวยๆเลยพี่ใบมีดเก่านะใบมีดเก่าปีหกสามนะครับ นี่ครับพี่ดูนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ครับหมายเลขโค้ด หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ พี่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ปีหกสามนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเป็นมีดยุคแรกๆของหลวงพ่อพัดเลยครับ พี่ที่ตอนนั้น หลวงพ่อพัดยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับ พี่ในยุคแรกเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพัดนะครับ นี่เป็นจีวรของหลวงพ่อด้วยนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับ จีวรนะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ พี่ นี่ครับ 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 อย่างนี้เลยครับ พี่อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ มีดหลวงพ่อพัดนะครับ ผมเปิดแบ่งปันบูชานะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พี่นะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ มีดหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ พี่ต่อมานะครับ เล่มนี้นะครับ เป็น มีดนะครับ มีดนะครับ ฝักไม้นะครับ นี่ครับ มีดฝักไม้เหมือนกันนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ออกที่วัด เกตสามัคคีธรรมนะพี่นะครับ นะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับ วัดเกตสามัคคีธรรมนะครับ พี่พี่นะครับนี่ครับ นี่ครับวัดเกตสามัคคีธรรมนะครับ นี่ครับเล่มนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเล่มนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับพี่ นะครับมีดหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะครับวัดเกตสามัคคีธรรมนะครับพี่ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ มีดเล่มต่อมานะครับเล่มที่สามนะครับเป็นมีดไม้แกะเหมือนกันนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นมีดหลวงพ่อจ้อยปี สามสามนะครับมีดหลวงพ่อจ้อยวัดอุดมสมพรนะครับพี่ นี่ครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับปีสามสามนะครับพี่ นะครับหลวงพ่อจ้อยปีสามสามนะครับสวยงามมากเลยนะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อจ้อยปีสามสามนะครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อจ้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะมีดหลวงพ่อจ้อยนะครับเอา หนึ่งพันบาทนะครับมีดหลวงพ่อจ้อยเอาหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ครับแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับมีดหลวงพ่อจ้อยเอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นมีดด้ำ อ่าน่าจะเป็นด้ำงานะพี่นะเป็นงาช้างนะครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะครับมีด ด้ำงาหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ นี่ครับพี่เก่าๆเลยพี่นะครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเอาหนึ่งพันสามร้อยบาทพี่ด้ำงาพี่ นะครับด้ำงาพี่นะนี่ครับ นี่ครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผม นี่ครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับยุงกัดยุงกัด นี่ครับนี่ครับสวยๆเลยครับพี่สวยๆเลย นี่ครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับพี่ นะครับต่อมานะครับเป็นอันนี้เป็นมีดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นมีดหลวงปู่ทิมนะครับพี่มีดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับดูครับพี่เก่ากึกเลยพี่ดูดินี่ครับดูดิสนิมติดล่อนออกจากมือเลยพี่ นี่ครับมีดหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัด ละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นี่ครับเล่มนี้ครับ มีดหลวงปู่ทิมนะครับพี่นี่ครับดูครับ นี่ครับเขียนว่าระยองนะพี่ด้านข้างนี้นะครับ นี่ครับมีดหลวงปู่ทิมนะครับเปิดไว้หนึ่งพัน สามร้อยบาทนะครับพี่นะมีดหลวงปู่ทิมนะครับพี่นี่ครับมีดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับมีดหลวงปู่ทิมหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ ความยาวก็ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับพี่ นี่ครับมีดหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อมานี้เป็นมีดด้ามไม้แกะนะครับพี่นะแกะแบบนี้เลยพี่ นะครับเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นะสวยงามมากเลยพี่นะเป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอชาตรีนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเป็นลายนาคเกี้ยวแบบนี้เลยพี่นะครับสวยงามมากเลยครับผม นะครับนี่ครับมีดหลวงพ่อกวยนะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะเล่มนี้ครับเอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นี่ครับด้ามแกะด้วยนะครับพี่นะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะครับพี่ต่อมาครับเล่มนี้ครับเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้จานที่ฝักด้วยนะครับพี่ นะครับมีจานรอยจานอักขระยันนะครับที่ฝักด้วยนะครับ นี่ครับพี่นะครับด้านด้านด้านท้ายเนี่ยเป็น อุตตะกุดด้วยนะครับพี่นะครับอุตตะกุดด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ใบมีดอันนี้เก่ามากเลยพี่นะหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะครับ นี่ครับนี่ครับเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะพี่เห็นไหมครับพี่ดูนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่ นะครับมีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้นะพี่นะมีรอยจานด้วยนะครับผม นี่ครับมีรอยจานด้วยนะครับเล่มนี้นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับความยาวประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ ต่อมาเล่มนี้นะครับเล่มนี้เป็นมีด เพชรพญาธรนะครับพี่นะเขาเรียก นี่ครับเขาเรียกมีดเพชรพญาธรนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ นี่ครับมีดเพชรพญาธรหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่ นะครับมีดเพชรพญาธรหลวงพ่อกวยนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สวยมากเลยพี่นะครับนี่ครับสวยมากเลยพี่มีดมีดเพชรพญาธรนะ อุ้ย นี่ครับ ต่อมาครับพี่อันนี้เป็นมีดดาบนะครับพี่นะเป็นมีดดาบนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยพี่อันนี้ไม่ทราบที่ไหนเลยพี่นะแต่ว่าเก่าของดีนะครับแบบนี้เป็นของดีนะครับเพราะว่าเป็นมีด เหล็กน้ำพีนะพี่นี่ครับมีดเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับผมว่าน่าจะเป็นพวกมีด เหล็กน้ำพีเก่าๆเลยนะพี่นะครับนี่ครับมีดเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับมีดเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับมีดเหล็กน้ำพีนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนมีดเพชรพญาธรนะครับเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะครับนะครับก็มีมานำเสนอ พี่ พี เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับสนใจก็ โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ